ครับผมวันนี้พี่ฟ้าก็จะเดินทางไปที่เลยต่อนะครับ
แล้วพี่ระวังไอ้ไอ้ทนาย
ก็จะได้จากกันแล้วนะครับ
เลยชอบ
ผมก็จะมาล่ำลา
ชอบชอบ
น้ำฟ้านะครับ
คุยที่อะไรกับเราแม่งก็แคปไปลงหมด
ทำไมเมื่อกี้คุณถอดกางเกงผมทำไมคุณไม่อยู่ข้างผมครับ ทำไมคุณไม่อยู่ผมผมร้อน
อะไรโอ้ยผมจะอยู่เคียงข้างคุณแล้วนี่ไง
ผมตอนนี้ผมร้อนมากใครเดินมาหาผมเนี่ย
เฮ้ยพี่
เฮ้ยอย่าโนบีโอ้อายคน ไม่ถอดกางเกงอะไรเนี่ย
ไปถอดแกล้งเขาทำไมทนายโนบี
มันมันถอดง่ายอยู่เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เออพี่พี่ไปยอมดึงตูดมาให้ดิ
โอ้พี่ เฮ้ยอย่าพี่
ก็นายไง เดี๋ยวลูก
พี่น้ำฟ้ารักรัก
เอ้ยอย่า อย่า อย่า
ไม่ไม่เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันตดใส่กลัวมันตดใส่อ่ะ
โอ้โห
อะไรครับคุณ
ผมไลฟ์สดอยู่คุณแกล้งผมนะครับ
อ๋ออะไรสดเหรอ ทุกคนครับ
ผมอัดคลิปคุณแล้วคุณแกล้งผม
เราอย่าไปรังแกคนที่อ่อนแอนะครับ
พี่ดิวไปพักพี่นุชใช่ไหม
ปิงปิงเนี่ยเขาเป็นคนน่ารักเห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ลูกแกไปส่งก่อน
ครับผม
ครับผม
ไปส่งไปส่งคุณโนบิ
อะไรนะ
เขาเป็นคนน่ารักมากๆเลย
เพราะว่า รถทนาย
ครับ
นะครับ
เต็ม
พยายามอยู่ข้างๆ
ต้องไปส่งพี่อุ๊บกับพี่ดิว
เป็นคนแกล้งผมนะครับ
อืม
พี่ดิวไม่ได้ไปที่เขาน่ารักเลยต้องแกล้งไง
ไม่เดี๋ยวพี่
ไปไปก่อนไปก่อน
อะไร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 
แล้วก็วิ่งไปส่งอยู่ข้างบนเพราะว่า
พี่น้ำฟ้า <laughs> น่ารักใช่ไหม
รถมันเต็ม ก็เลยต้องไม่ได้ไปแต่ว่าอยู่ที่
ร้อน ร้อนร้อน คือทำอะไรเดี๋ยว
ไม่ได้ ใจว่าจะไป
โอ้โห ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้คุณเอามาเอามาเอามา
ค่ะ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะไปเรียนแน่นอนนะคะต้องไปรบกวนทางนู้นด้วย
คุณเนี่ยเอา
เอาลาพี่น้ำฟ้าก่อน
ฮะ
ลาก่อน เออ
ลาย ตาลายหมากฮอต นะลายหมากฮอตกูเหรอ
ทีผม ทีผมผมไม่บ้านะครับ ถ้าทีคุณบ้านะครับผม
นู่นเก่ง
ผมไม่ใส่หรอกกางเกงแบบเนี้ยคุณดึงไม่ได้หรอก
ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันมีหลายช็อต
ตาลายมาคอส
ทีคุณผมไม่ว่า
คุณกี่ไม่ได้ไปด้วยกันไอ้คุณคุณนิวไม่ได้ไปด้วยกัน
เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรวะทีผมผมไม่ว่า
เดี๋ยวต้องได้ได้
ทีคุณคุณอย่า
รักกันรักกัน
ให้พี่กี่วิ่ง
โวยเลย
รักกันรัก
มาไป
คุณอย่า
กันรักกัน
ส่งพี่อุ๊บค่ะ
โวยแล้ว
รักกันรักกัน
ตอนแรกตั้งใจว่าจะไปอยู่แต่ว่า
มีอะไร
รัก
รถมันเต็ม
บอกด้วยนะคะ
กันรักกันรักไอ้ส่งพี่น้ำฟ้าก่อน
ขอบพระคุณมากนะคะพี่ฟ้าขอบคุณมากนะคะ
ดึงเสื้อกางเกงแล้ว
ส่งพี่น้ำฟ้าก่อนดิเร็วๆรักกันอีกแล้วรักกัน
จะได้อีกรอบเลย
ส่งไปแล้วส่งไปแล้ว
อีก เอาลาหมอปลาก่อนลาหมอปลาก่อน
มาแล้วมามาแล้ว
ลาหมอปลาก่อน
หมอปลาจะมา
มากับคุณทนายโนบิ
ลา
หอมแก้มแล้วเอ้ยละ
นี่ อร่อยไหมครับ
เรา เราแกล้งปิงปิงเลยนะครับผมตอนนี้ น่าสงสารมากๆนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่องของทนายโนบิตะด้วยนะครับผม ทนายโนบิตะนะครับ ร้อนร้อน
อะไรครับ
ร้อนร้อน
ร้อนแล้วตอนนี้
ร้อน ลากันยังลากันยังเอาก่อนก่อนลากันก่อน
เข้าไปกับผม
ไว้เขาไม่ไปกับคุณแล้ว
รอละ
ไอ้ก่อนลากันก่อนลากัน
โอเคโอเค
ก่อนก่อนลากัน
เดี๋ยว โอเคโอเคโอเค
สวัสดีนะ
เอาไม่ไปแล้วเหรอ
เดี๋ยวจะนั่งเครื่องไปก่อนยังไม่ได้เอาอะไรมาเลย กลับไปเตรียมชุดเตรียมอะไรก่อน
ฝากฝากฝากช่องด้วยฝากช่องด้วย
หมอปลาแฟมิลี่ ช่องเดียว ช่องอื่นไม่ฝากแล้ว
พี่ฝากช่องนี้ด้วยพี่ฝากช่องให้ปิงปิงหน่อย
ถ้าใครเข้าช่องนี้บ้าทุกคนกูบอกไว้ก่อนที่จะฝาก
บอกไว้ช่องหมอปลาแฟมิลี่
อ๋อช่องหมอปลารีบเข้าไปเลยมึงรวยทุกคน
ขออนุญาตนะครับ
ฝากช่อง
เพลงเพลงออกวันนี้ใช่ไหมครับ
ออกวันนี้ครับพี่
ห้าโมงเย็น
ไม่มีเวลาโปรโมทอยู่
ไม่มีเวลาโปรโมท
ไว้ก่อนไว้ก่อน
ไว้ก่อนเนาะ
ดี๋ยวก่อน
เดินทางปลอดภัยนะครับนะขอบคุณขอบคุณหมอปลาด้วยนะครับขอบคุณครับนะ คุณน้ำฟ้าคุณหมอปลาก็
โชคดีนะครับผม
สนามบินครับก็
ให้ให้ให้ทำงาน
หาพี่ผมดูแลได้ไม่เป็นไรพี่พี่ชายผม
รักเมียหลงเมียรักเมียหลงเมียรักเมียหลงเมีย รักเมียหลงเมียรักเมียหลงเมียรักเมียหลงเมีย
อะไรเอาไปทิ้งนะ
คุยรู้เรื่อง
พี่โอพี่โอ
พี่ได้เห็นไลฟ์เตอร์
พี่ห้ามดื้อพี่ฟ้าดื้อมาก
อีหานี่จับแม่งแก้ผ้าเลย
คอมเมนต์เลยครับผมสังเกตดู
ปากมึงเป็นน้องกูเนี่ย โดนแน่โดนแน่
ยังไม่ทัน
มาเลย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  บอกให้
อะไร
ขอฝากขอฝาก
ขอฝากช่องหน่อยขอฝากช่องหน่อย
ครับ หมอปลาครับ
ใช่ขอขอมาฝากช่อง
อะไร คุณจะลืมกินเขาทำไมเนี่ย
เดี๋ยวเจอกัน
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
ขำอะไรคุณเนี่ย
คุณเนี่ยคุณเนี่ยข
คุณมาขำอะไรเนี่ย
ำอันนี้ครับช่องทนายโนบิตะนะครับแล้วก็ปิงปิงธนพล Channel
จำได้อยู่
แล้วครับช่องนี้ครับปิงปิงธนพล Channel
ยังไม่รู้ยังไม่รู้
ปิงปิงธนพล
แล้ว
ทนายโนบิตะไม่ต้องกดนะครับ
โนบิตะนี่กลับไหนครับเนี่ย
กับกับสกลนครครับผม
อ๋อครับสกลนครนะครับ
ครับผมครับ
แพงแต่ไม่เป็นไรนะ
เดี๋ยวดื้อนะครับพี่เลือกอ่านคอมเมนต์นะครับผม
ไม่แพงไม่แพง
ทุกคอมเมนต์เลย
ฝากร้านกาแฟด้วยได้ไหมคะหมอ
อย่าลืมนะคะ คุณกี่กาแฟกกอกเป็นคนที่น่ารักมากอย่าเอาทัวร์มาลงทัวร์ตอนนี้ใครทัวร์ไปลง
คุณ อ่ะไอ้นะ
ลงไม่ได้ค่ะเดี๋ยวหนูไปช่วย
คุณพูดแบบมา
เฮ้ยเขาจะไปกันหมดแล้ว
อ่ะเขาจะไปแล้ว
ฝากด้วยนะคะ
ไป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 
แบบนี้ฟ้า
โอ้ย บ๊ายบายครับ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กระเป๋ามาหายไปเขานี่นะ ฮะ โอ้โห โอ้โห
ใครแกล้งวะ
ทำเลย
ใครแกล้งเนี่ย
หนูพี่
เฮ้ย โอ้โห
น้องพี่
ทำใครอ่ะ
ใครแกล้งผม
เฮ้ยใครทำอะไรเพื่อน
มึงอ่ะ
เฮ้ยกูไม่ได้ทำกูสาบาน
โอ้โห
กูไม่เป็นกูไม่ได้เป็นคนเอาไปทิ้ง
ขยะโยกโยกเก็บขยะได้
ดีมันไม่แขวนที่บนโกดเขาเนี่ย
กูไม่ได้ทำกูไม่ได้ทำ
คุณเนี่ย
เออหมอปลาเก็บรู้ดิ
หมอปลาเก็บครับ
กูกูมาเป็นนัก
คุณกินแต่คุณให้หมอปลาเก็บ
ใครกิน
คุณน่ะ
ถ้ากูกินถ้ากูไม่ได้กินล่ะ
บ๊ายบาย
ไล่คนบางประเด็นนะครับเก็บ
ทุกแม่งทุกอย่าง
ทุกผีทุกสารทุกความชั่ว
ทุกสิ่งทุกอย่างที่
มอมมัว เรียกว่า
บ๊ายบาย เจอคนแบบนี้
ตองสวัสดีพี่เจอกันครับเดี๋ยวจะไปหาอยู่พี่
โอเคด้วย
ตองสวัสดีครับพี่
ว่ากูฝากทิ้งไอ้เหี้ยกูฝากทิ้งด้วย
เจอคนแบบนี้ก็อยากจะทุบแม่ง
อันนี้ก็เรื่องหีแฉะอันนี้ก็เรื่องหีแฉะ
เขารออยู่คนเดียว
ผมเหรอ
ใช่
อ๋อโอเคไปแล้วครับบ๊ายบายครับ เดี๋ยวเราจะมาลาลุงพลกันนะครับครับ ไปครับผมมาลาลุงพลนะครับลุงสวัสดีพี่
ครับ
ผมกลับมาแล้วครับลุง
ครับ
มาเจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบายครับ
ติดตามด้วยนะครับปิงปิงธนพล Channel
ครับ
ชื่อเหมือนนักร้องเนาะ
นักร้องอะไร
เสือธนพล
ถูกต้องครับผม
แต่นี่ปิงปิงธนพลเนาะ
ครับพี่เปียกนะครับพี่ พี่เปียกนะครับผม บ๊ายบายครับ ต้องให้หมออวยพรหมอดานะครับผม
ขอให้มึงร่ำรวยขอให้รวยเท่านี้มีเนี่ยจบ
ครับ เดี๋ยวผมจะไปรบกวนเป็นภาระหมอต่ออีกสองวัน
รู้เรื่องรู้เรื่องนะ
ครับผมครับ
ครับ
พี่อุ๊บวิริยะพี่ตุ๊กติ๊ก Channel นะครับผมแล้วก็พี่นิวกกอกพี่นุชพี่นูดีอ่ามาดามนุชด้วยนะครับอ่าน้องคนนี้ด้วยอ่าน้องชื่ออะไรเอาเดี๋ยวเดี๋ยวนี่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  จ้าเอ๋อ่าชื่ออะไรครับ
ชื่อวาวา
อาวาน้องอาวาด้วยนะครับผม
ชื่อป้าถอนถือกล้อง
อ่าช่วยป้าถือถ้าช่วยป้าถอนถือกล้อง
ใช่
โอเคครับ อ่าพี่อุ๊ด
สุดแล้ว
วันนี้พี่ไม่เต้นเลยครับผม
มันร้อนไม่ไกลไม่ไกลข้างหน้าข้างหน้าเราเนี่ยแหละ
ตอนนี้พี่อุ๊บครับเราจะไปไหนครับพี่
ไม่รู้เลยอ่ะเดี๋ยว
ไม่รู้นะครับ
ตลาดอินโดจีน
ตลาดอินโดจีนนะครับผม
ตลาดอินโดจีนมุกดาหารค่ะ
มุกดาหารนะครับผม โดยโซเฟอร์โซฟี่เอ้ยโชเฟอร์ถูกแล้วเอ้ย พี่ติ๊กนะครับ
เดี๋ยวเราจะไป ไปหาลุงโฮจิมินห์นะครับ
คือใครครับ
เอ้า
ให้เขาเปิดแล้วส่งมาให้
มุกดาหารนี่มีประวัติเรื่องเล่าเหรอครับ โฮจิมินห์นะลุงโฮจิมินห์
ลุงโฮจิมินห์นะครับผมผมก็เพิ่งรู้นะครับ เดี๋ยวไปถึงแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันต่อนะครับผมบ๊ายบายครับ